ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเนาะตามกันต่อครับ กับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่หกธันวาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะลดบทลดบททุก ทุกจุดเนาะครับเนาะ เลขแต้มก็ลดเลขคู่สุดก็ลดเลขวิ่งก็ลดเนาะครับเนาะ แต่เดินยาวมาหลายงวดแล้วครับแต่ นี่เขานี่ก็เป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ อ่ะวันนี้กลับมาเบิ่งกันเลยครับเด่น ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา ครับ เด่นสุดที่หนึ่งครับ สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าครับ เด่นสุดที่สอง ห้าหก เจ็ดหนึ่งสองครับ ส่วนกัน ห้า หก เจ็ดครับ ส่วนกันเหี่ยวกับเจ็ด วิ่งหกครับ เด่นหกกับเจ็ด วิ่งหกครับ ส่วนเลขจับคู่ก็มี เก้าคู่ครับ เจ็ดหก จับคู่ก็มีเก้าคู่เจ็ดหก เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก สี่หก สี่เจ็ด แต้ม แต้ม บนล่าง แต้มบนล่าง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เอ่อนี่ก็แต้มนะครับ อันนี้ผมเป็นเลขเด่นนะครับเป็นแต้มครับ สำหรับเลขเด่นเนาะครับเนาะ เด่น ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก สี่หก สี่เจ็ด ชุดเด่นครับ เน้นสามคู่ หนึ่งหก สี่หก สี่เจ็ด อันนี้เลขที่เขาแต้มนะครับ เลขที่เขาแต้มสี่คู่ ชุดเน้นเอ่อชุดเด่นชุดเน้นก็มี สี่หกสี่หนึ่งหกสี่หกสี่เจ็ด ครับ ฟัน ฟัน หนึ่งหก สี่เจ็ดครับ คู่ อ่ะ แคปหน้าจอได้ครับ หน้าจอ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำวันที่หกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นหาหกเจ็ดเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นหกกับเจ็ดวิ่งหกตัวเดียวครับวิ่งหกตัวเดียวส่วนเลขจับคู่ก็มีเป็นชุดเต็มเนาะครับเนาะชุดเต็มก็มีเจ็ดหกเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งหกสี่หกสี่เจ็ดครับชุดที่เขาแต้มเนาะครับเนาะชุดที่เขาแต้มก็มีศูนย์เจ็ดหนึ่งหกสี่หกสี่เจ็ดครับชุดเด่นเนาะครับเนาะชุดเด่นก็มีหนึ่งหกสี่หกสี่เจ็ดชุดพัดตรงไหนมีหนึ่งหกกับสี่เจ็ดครับ ครับ นะ ออก ผลออกเนาะครับ ออกยัง เลขแปด แปดนะครับ แคปหน้าจอได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับสอบประจันขัดกระพาดเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ส่งสินไปด้วยน้ำเด้อครับสวัสดีครับ